วันนี้เราก็จะมาทำ บัตเตอร์มิ้ลค์กันนะคะ ก็ บัตเตอร์มิ้ลค์นี่ก็คือนมเปรี้ยวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเรามาใช้ในพวกใส่กับแพนเค้กหรือว่าขนมอบบางชนิด ซึ่งจะทำให้ขนมอบเนี่ยนุ่มมากขึ้นนะนะคะ หรือว่าบางทีจะเอาไปหมักกับไก่ก็ได้นะคะ ส่วนประกอบก็จะมีน้ำส้มสายชูกับนมนะคะ นมที่จะใช้วันนี้เนี่ยใช้จะใช้ประมาณ ห้าร้อยซีซีนะคะ บัตเตอร์มิ้ลค์ที่อ๋อยผสมทิ้งไว้แล้วนะคะ ลักษณะมันก็จะข้นขึ้นนี่อ๋อยผสมไปแล้วสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ เนื้อของ ของนมที่ได้เนี่ยมันก็จะข้นขึ้น แต่คุณผู้ชมต้องทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงจะนำมาใช้ได้ นี่คือบัตเตอร์มิ้ลค์นะคะ ที่เราครบ หนึ่งชั่วโมงแล้ว ลักษณะมันก็จะข้นขึ้นเห็นปะคะ มันจะเกิดการแยกชั้นเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะ ความเข้มข้นก็จะประมาณนี้ อันนี้คุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้ต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมักไก่ใส่แพนเค้กหรือว่า เอาไปใส่ เบเกอรี่เช่นเค้กนะคะ
สามารถเก็บแช่ช่องธรรมดาได้ประมาณ สาม วันนะคะ